พี่มาร์คครับช่วงนี้ฝนตกกระหน่ำมากๆครับเมืองไทยนะครับหลายจังหวัดก็น้ำท่วมนะครับอยากให้พี่มาร์คแนะนำการดูแลกีตาร์ครับในช่วงหน้าฝนแบบนี้ครับเพราะว่าอย่างกีตาร์โปร่งเนี่ยพวกความชื้นเลยมีผลมากๆเลยนะครับ
ครับผม ครับผม ครับ ครับมีผลครับอันดับแรกเลยนะครับการเก็บควรเก็บในห้องที่มีอากาศถ่ายเทปกติไม่ควรเก็บในห้องแอร์ครับ
ครับ แต่ส่วนใหญ่กีตาร์เขาก็อยู่ในห้องแอร์ครับ
ห้องแอร์ก็จะมีปัญหาเรื่องความชื้นทำให้คอกีตาร์โก่งได้ถ้ากรณีอย่างนั้นก็ควรจะมีการลดสายกีตาร์ลงสักครึ่งเสียงหรือหนึ่งเสียง
อ๋อ เพราะส่วนใหญ่ก็ตามร้านกีตาร์ก็จะเป็นห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ได้เย็นจัดถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะอยู่ในห้องธรรมดานะครับ
ห้องธรรมดา
แล้วก็ควรจะใช้สายที่เหมาะกับกีตาร์ด้วยบางท่านกีตาร์ตัวธรรมดาไม้ลามิเนต
ครับ
ก็ไปใช้เบอร์11 12อย่างนี้มันก็ดึงป่องหลุดบ้าง
คือถ้าเป็นลามิเนตเหมือนหน้าไม้มันไม่แข็งแรงอะไรประมาณนี้ป่ะครับ
ใช่ครับแต่ถึงจะเป็น solid ก็ควรจะหย่อนสายครับลงสักหนึ่งเสียงหรือครึ่งเสียง
มีน้องๆแบบว่ากีตาร์โปร่งเนี่ยเล่นทุกวันเลยจับหยิบซ้อมจับหยิบซ้อมอะไรอย่างเงี้ยครับจำเป็นต้องลดตลอดหรือเปล่าครับ
ลดตลอดไหมถ้าลดได้ก็ดีครับจะ save กีตาร์เราได้เยอะ
เพราะว่ามันจะดึงตลอดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ปัญหากีตาร์โปร่งอ่ะที่ผมเจอบ่อยๆก็คือบิดมันเผยอใช่ไหมครับ
นั่นแหละครับ แรงดึงมหาศาล
ผมเห็นตามกลุ่มเนี่ยครับบิดมันดึงมาอย่างเงี้ยฮะ
นอกจากบิดแล้วคอครับหัวใจของกีตาร์อยู่ที่คอครับโก่งหรือคอแอ่นก็แก้ไม่ได้ก็จบเลยครับ
ถ้าขันคออะไรพวกเนี้ยครับ
บางทีขันเต็ม max
อ๋อเต็มแม็กแล้วเหรอ
มันเต็มแล้วมันยังโก่งบางคนก็ขันแอ่นไปทิ้งไว้หลายปีด้วยความไม่รู้กีตาร์มันต่ำใช่ไหมเวลา set up ขันคอแอ่นให้มันจะใกล้สายหลายปีมันก็จะแอ่นถาวรในนี้กลับไม่ได้อีกก็เป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่งครับการดูแลรักษาสายกีตาร์นะครับควรจะมีผ้าสักผืนหนึ่งเล่นเสร็จให้รูดก่อนเล่นนะ
อ๋อ อ่าฮะ
แล้วก็หลังเล่นก็ให้รูด
ครับ
ทีละเส้นทีละบางคนรูดอย่างเงี้ยรูดข้างบนอย่างเดียว
อ๋อใช่มันต้องรูดข้างใต้ด้วยเนาะ
มันไม่ใช่มันต้องรูดทั้งหมดครับ
ใช่ครับก็คือพี่มาร์คแนะนำว่าจับสายแล้วก็รูดแบบให้มันครบทุกมุมของสายอ่ะ
ถูกต้องครับ
นั่นนะครับเป็นการดูแลพวกคราบอะไรต่างๆด้วย
ใช่ก็ยืดเป็นการช่วยยืดสายกีตาร์ให้ใช้ได้นานแทนที่จะเดือนหนึ่งก็จะเป็น2 เดือนอย่างเงี้ยครับ
ครับพี่มาร์คแล้วผมดูข้อมูลมาว่ากีตาร์โปร่งเนี่ยไม้ลามิเนตกับไม้ที่เป็น solid อย่างเงี้ยไม้ลามิเนตเนี่ยมันใช้ลุยทนสภาพอากาศได้ดีมากๆเลย
ลามิเนตก็คือไม้อัดเนาะ
ใช่ครับ
ไม้มันจะประอัดประกบกันหลายชั้นบางทีมันก็จะหลุดจะแตกถ้าจะลุยจริงๆมันต้องเป็น solid นะครับไม้แท้ดีกว่า
เพราะว่ามันน่าจะมีความหนาแน่นของไม้อะไรได้ดีกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่เหนืออื่นใดก็พยายามจะให้มันเกิดความชื้นก็อาจจะมีตัวดูดความชื้นนะทิ้งไว้ในตัวโป่งของกีตาร์หรือในกล่องถ้าท่านมีกล่อง
ครับ ครับระหว่างเก็บใน hard case กับแขวนไว้ปกติพี่มาร์คแนะนำแบบไหนครับในอุณหภูมิปกติหรือว่าได้ทั้งคู่เลย
ในอุณหภูมิ ถ้าเราไม่ค่อยได้เล่นก็เก็บใน hard case แต่ถ้าเราหยิบมาเล่นบ้างก็ต้องแขวน
ครับ
หยิบมาเล่นได้ปุ๊บเวลาคิดงานได้เอ๊ะเมโลดี้นี้มาแล้วอย่างนี้หยิบกล่องอ้าวลืมหมดแล้วคิดอะไรได้อย่างนี้
แต่ถ้าสมมุติคนสะสมไว้ก็ต้องเป็น
คนใช่มันจะกันฝุ่นกันอะไรด้วยครับ
hard case โอเคนะครับอันนี้เป็นวิธีการดูแลกีตาร์นะครับคลิปสั้นๆนะครับความรู้ดีๆจากพี่มาร์คบูรพามิวสิคพัทยาจังหวัดชลบุรีครับผมบ๊ายบายครับ
ครับผมบายครับ